สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสมาชิกนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามเฝ้ารอและก็ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับ ให้รับชมนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ <coughs> ไม่สนับสนุนนะครับผมไม่สนับสนุนการพนัน ที่ผิดกฎหมายนะครับ ทุกประเภทนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ย้ำนะครับตัวเลขเกิดจากการวิเคราะห์และการคำนวณนะครับ ซึ่งเป็นการคาดเดานะครับและความน่าจะเป็นนะครับของผมเองนะครับ ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับย้ำ โปรดใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อย่างมงายนะครับไม่งมงายนะครับสถิติย้อนหลังเดินดีไม่ได้หมายความว่างวดที่จะมาจะเข้านะครับและสถิติย้อนหลัง ไม่เข้าก็ไม่ได้หมายความว่างวดต่อมาจะไม่เข้านะครับเป็นไปได้หมด ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณเยอะนะครับอย่าลืมนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมสำคัญกดกระดิ่งนะครับผมเวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับมันจะได้เด้งต้องขึ้นมานะครับ วันนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับสรุปนะครับสองตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับหรือที่เรียกว่าบนนั่นเองนะครับปักตามหลักนะครับ สมา <coughs> ตอนนี้หลักร้อยนะครับจะยังไม่ได้ลงนะครับหลักร้อยยังไม่ได้ทำนะครับจะทำแค่หลักสิบกับหลักหน่วยทำแค่หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับทีนี้ทำหลักร้อยเสร็จผมก็จะนำมาประกบในแล้วก็จะมาทำต่อจากหลัก สิบกับหลักหน่วยให้นะครับแต่เขียนในใบเดียวนะครับให้ดูง่ายๆนะครับรอตามหลักร้อยกันได้นะครับฝาก ติดตามกันหน่อยนะครับผมอ่านะครับทีนี้มาดูนะครับหลัก สิบกับหลักหน่วยนะครับผมจะนะครับ <coughs> จะเอาทีละหลักนะครับสมาชิกอาจจะชอบเฉพาะหลักหน่วยนะครับหรือชอบเฉพาะหลักสิบก็ได้นะครับไม่ต้องชอบตามที่ผมนำมาประกบกันให้ดูก็ได้นะครับผมจะสูตรเดิมที่เดินจริงเดินเข้าจริงนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ สามเจ็ดตัวตรงตัวเด่นไอ้ตัวเด่นนะครับตรงๆนะครับงวดงวดนี้นะครับรอดูงวดนี้ นะครับ อาจจะไม่ชอบทุกหลักก็ได้นะครับเลือกไปดูนะครับดูเฉพาะหลักไหนหลักหนึ่งก็ได้นะครับผมทีนี้มาดูหลักสิบกันก่อนนะครับ อืม หลักสิบนะครับหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนนะครับผมจะใช้ในสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะ อ่านะครับตัวเลขก็จะเยอะแบบนี้นะครับผมใช้กระดาษใบเดิมนะครับเดินจริงเดินเข้าผมก็ใช้ใบเดิมผมไม่ได้แก้หรือว่าเขียนใหม่นะครับ มันอาจจะไม่สวยงามนะจะไม่ถูกใจใครก็ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ ปีหกสี่เรานะครับสูตรที่หนึ่งนะครับหลุดมาแล้วหนึ่งงวดนะครับ หลุดมาแล้วหนึ่งงวด หลุดงวดวันที่ออกงวดที่ออกเจ็ด เจ็ดสองนะครับหลุดงวดที่ออกเจ็ดสองนะครับวันนี้ก็เดินดีมาก็ถือว่าเดินดีนะครับ แล้วก็สูตรที่สามก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตลอดนะครับสูตรที่สามยังไม่เคยหลุดนะนะครับสูตรที่สามยังไม่เคยหลุดนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับช่องนี้เป็นสูตรพิเศษที่ผมทดลองสูตรเฉยๆนะครับอาจจะไม่เข้ากับสามสูตรนี้ก็ได้นะครับเราอย่าไปสนใจมากนะสำหรับช่องที่สามนะครับเป็นสูตรละหกตัวนะครับสูตรละหกตัวมีโอกาสเข้าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลขเยอะมีโอกาสเข้าเยอะครับคิดอย่างนี้ครับถ้าคุณอยากได้เลขตัวเดียวคุณก็ต้องรอนะครับหรือว่าทำเองก็ได้นะครับมันแล้วแต่คนจะทำถนัด ถนัดแบบไหนถนัดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับแล้วแต่นะครับในใจผมมีเขียนสิบตัวเลยแหละนะครับเข้าแน่ไม่มีหลุดนะครับ เข้าใจแบบนี้นะครับอ่า หกตัวหกตัวหกตัวนะครับนำมาตัดกันให้เป็นเหลือตัวเด่นนะครับ อาจจะมีเหลือน้อยมากนะครับเยอะมากนะครับสูงสุดที่เคยประกบกันเหลือ สามสูตรเนี่ยนะครับก็จะเหลือแค่สามตัวนะครับไม่ถือว่าเยอะนะครับจากเลขหกจากเลขสิบตัวเป็นไงล่ะครับใช่ไหมเหลือแค่สามตัวนะครับย้ำมาเหลือสามตัวโอกาสเข้าก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสามสูตรมันก็เอามาตัดกันมันก็มีโอกาสเข้าเยอะใช่ไหมครับมีโอกาสเข้าเยอะนะจากหกสิบบวกสามสิบอ่านี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดกันเหลือสามตัวเงี้ยก็เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสจะเข้านะครับแต่เหลือสองตัวก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสจะเข้า อ่าผมคิดแบบนี้นะอ่าผมอาจจะตกคณิตก็ได้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับ สูตรที่สองได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่สูตรที่สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สามสูตรนะครับประกบกันเหลือเด่นคือเลขศูนย์กับเลขสามหลักสิบนะครับเลขศูนย์กับเลขสามหลักสิบ ใครอยากรู้ว่าสูตรไหนคำนวณไหนคำนวณยังไงนะครับย้อนหลังไปดูคลิป แรกๆนะครับที่ผมบอกสามสูตรนี้ผมบอกสูตรนะครับผมบอกสูตรเออต้องไปไล่หาดูนะครับผมไม่ได้มีเวลาไปก๊อปลิงก์มาวางให้นะครับต้องไปดูนะครับเข้าไปหาดูเองเลยนะครับอยู่ในนี้แหละนะครับอยู่ในช่องนี้แหละเนาะ สามกับศูนย์เนาะสำหรับหลักสิบนะครับผม เขียนสวยๆนะครับเป็นเวลาออกก็จะได้เอามาดูกันสวยๆนะครับ ลองดูงวดที่แล้วเขียนยังไง <laughs> นะครับ สามศูนย์นะครับ นี่แหละครับสวยสุดแล้วนะครับ นะ ที่สามกับเลขศูนย์นะครับ อืม นี้มาดูหลักสิบ หลักเอ้ยหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเหมือนกันครับผมก็บอกสูตรบอกอะไรมาแล้วนะครับแต่เวลาทำมุกมันจะไม่ได้มาทำใหม่นะครับมันเสียเวลาเนาะเออ <coughs> หลักหน่วยนี่เดิน เดินมาแบบดีมากนะครับดีมากๆ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับแต่ก็มีความเสี่ยงสูงถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> ดูนี่นะครับ หลักหน่วยวันนี้ นะครับ นี่หลักหน่วยไม่เคยบอกสูตรนะครับย้ำว่าไม่เคยบอกสูตรนะครับสูตรนี้นะครับคนที่เขาตามเนี่ยมันจะมีมีคนสมาชิกนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับก็ตามมาตั้งแต่งวดที่ออกห้าสิบนะครับ เนี่ยก็เขาจ้องแต่หลักหน่วยอย่างเดียวเลยครับผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเข้านะงวดต่อมานะครับคือผมก็ทำไปตามสูตรนะครับเห็นสูตรไหนเดินดีผมก็ทำต่อสูตรนั้นนะครับ ไม่ได้ก็ทำต่อสูตรนั้นนะครับยังไม่ได้พัฒนาหรือว่าปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวเลขอาจจะมีกระโดดหรือว่าอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แต่ผมยืนยันว่าผมทำสูตรเหมือนเดิมสูตรเดิมนะครับ <coughs> นี่ งวดล่าสุดได้เจ็ดกับเก้านะครับออกเจ็ดนะครับมันก็ชนสองตัวบ้างสามตัวบ้างนะครับชนสูงสูงสุดคือสามตัวนะครับชนกันที่สามตัวมันก็ออกตัวเด่นนะครับมันยังไม่ออกตัวรองเลยนะครับไม่แน่งวดนี้มันอาจอาจจะออกตัวรองก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเนาะนี่ <coughs> วันนี้ชนกันที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับตัวรองก็คือสาม สี่ หกนะครับชนหนึ่งกับเจ็ดนะครับ <coughs> ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับ อ่าชนหนึ่งกับเจ็ดนะครับผม <coughs> ชนหนึ่งกับเจ็ด นี่งวดที่แล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่หลักสิบได้สามตัวหลักหน่วยได้สองตัว นี่มันก็จะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามเจ็ด สามเก้า สี่เจ็ด สี่เก้าเห็นไหมครับ ออกตัวนี้สามเจ็ดตัวรองนะครับ <coughs> ทีนี้มาประกบประกบกันเลยมีงวดนี้ได้น้อยนะครับได้น้อยดีมันไม่ชนตัวเดียวถ้าชนตัวเดียวก็ได้เลขสามคู่นะครับ <coughs> สามหนึ่งนะครับตัวแรกนะครับ นะ สามเจ็ด โอ้ทำไมอ้วนยัง สมบูรณ์มากนะครับเลขสามงวดนี้เออ ศูนย์หนึ่งนะครับ ได้แค่สี่คู่ตรงนะครับ อืมศูนย์เจ็ดนะครับ ชอบเลขไหน <coughs> เสร็จแล้วสองตัวบนนะครับนี่คือสูตรหลักสูตรเดินจริงสูตรใช้จริงงวดที่ผ่านมาเข้าจริงๆนะครับเออทีนี้มาดู <coughs> มาดูว่า เลขดับ ผมจะตัดไม่เอาดับก่อนเอาเด่นก่อน เอาเด่นก่อนนะครับ เด่นก่อนดีกว่า เนาะเด่นที่ละหลักนะครับเด่นที่ละหลัก รู้สึกว่านะครับ <coughs> เลขเนี่ยนะครับที่สูตรผมนำมาประกบนะครับหลักสิบเนี่ยนะครับ นี่สูตรที่นำมาเพิ่มเติมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดนะครับ เลขสามตอนนี้เด่นมากนะครับเลขสามเด่นมากสำหรับหลักสิบนะครับเลขสามเด่นมากสำหรับหลักสิบครับถ้าใคร คิดว่าไม่มีเด่นไม่มีดับอะไรก็ถ้าเป็นประกบที่เดินจริงของงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นตัวนี้สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดตรงๆไม่ต้องกลับนะครับเนี่ยนี่คือสูตรปักหลักถ้าเข้ามันเข้าตรงๆนะครับ ถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลยต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับถ้าเข้าคือเข้าตรงๆเพราะว่าทำมาทีละหลักนะครับไม่ได้ทำมาให้มันออกสลับหลักนะครับถ้าออกก็ออกออกตรงๆนะครับ <coughs> เอาอันนี้เลยกว่านะครับตอนนี้สามเด่นดู สำหรับหลักนี้นะครับและทีนี้ทีเด็ดจะมาอยู่ตรงนี้นะครับทีเด็ดแต่ผมคิดว่าทีเด็ดนะคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ <coughs> เป็นความความชอบส่วนบุคคลนะครับ เราจะไม่ไปบังคับใครไม่ได้นะครับก็ทำให้รับชมรับฟังกันนะครับ มันจะมีเด่นสองตัวบนอีกนะครับนี่ สูตรนี้นะครับสูตรนี้เห็นไหม นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ทีหลังหลังจากเสร็จหลังจากทำคลิปนี้เสร็จนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนี่เห็นไหมครับ เด่นเป็นไง สี่สูตรนะครับเด่นสามตัวเดียวสองตัวบนจะไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนเห็นไหมครับนี่ นี่ไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนนะครับสองตัวบนนะ เออ เนี่ย ไม่ได้ปักหลักตัวนี้เดี๋ยวจะทำนะครับทำ คลิปเสร็จต่อจากนี้แหละนะครับ จะไปดูนะครับคล้ายๆว่าเป็นเลขวิ่งนะครับเลขหลักเลขตัวเดียวประมาณนี้อาจจะชนกี่ตัวก็ได้นะ พูดถึงสูงสุดนี่มันเคยชนห้าตัวชนตัวเดียวก็มีนะครับ ชนคนเดียวก็มีนี่ห้ามันห้าอย่างเงี้ย นี่ครับชนห้าเห็นไหมมันก็ออกสองห้า นะครับ นี่นะครับมาดูตัวนี้นะครับ นี่ ผมจะเทียบกันเลยอันนี้เป็นผลรางวัลนะครับผลรางวัลช่องนี้ นี่ สูตรเด่นนะครับเด่นอย่างน้อย เด่นเนี่ยมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ อ่าถ้าไม่มานำมาประกบเป็นเลข อ่า สองตัวได้นะครับสำหรับเลขท้ายสองตัวผมมาเทียบดูสูตรนี้นะครับนี่สูตรที่ผมใช้เนี่ยนะครับ นี่ สูตรนี้สามตัวนะครับผมเอามาเทียบกับสูตรนี้ครับสองตัวนะครับ นี่ เด่นเห็นไหมครับอย่างเมื่องวดที่แล้วเห็นไหมครับสามชนสามสูตรนี้นะครับย้ำว่ามา มาทีละสองตัวเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าจะมาหลักร้อยสิบหน่วยนะแต่ว่ามันจะเด่นไปที่หลักสิบกับหน่วยนะครับ มาสองตัวของสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดงวดห้างวดติดนะครับดูงวดนี้มันจะมา หกงวดที่หกไหมนะครับถ้ามางวดที่หกก็หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับสองศูนย์นี่ชนที่เลขหนึ่งนะครับตอนนี้หนึ่งเด่นมากนะครับหนึ่งเด่นมาก นี่ นะครับหนึ่งเด่นมากตอนนี้เหลือสามหนึ่ง กับศูนย์หนึ่ง เหลือสามหนึ่งกับศูนย์หนึ่งแค่สองตัวแค่สองตัวเพราะอะไรครับหลักสิบเด่นสุดคือเลขสามก็จะเหลือสามหนึ่งเห็นไหมครับรองลงมาก็ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่งเด่นสุดตอนนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อน อ่า <coughs> นี่นี้หนึ่งนะนะครับผมก็ยังเชื่อว่ามันจะมานะและผมยังเชื่อว่า นำมาวินกันเนี่ยเลขห้าตัวนี้จะมามาเทียบกับสูตรนี้ สูตรนี้เข้านี่ผมจะทำสดๆเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ศูนย์นะครับ สามเจ็ด ศูนย์สามเจ็ดนะครับ เนาะ มาที่เลขสาม เห็นไหมครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ผมทำแล้วนะครับทำแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะครับ หลักหน่วยนะครับสูตร <coughs> หลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งหนึ่งบวกหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ หลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ คือเลขห้านะครับออกเจ็ดห้าห้านะครับ ครั้งที่สองก็คือสามสามหนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ <coughs> หกนะครับ เจ็ด แปด หกเจ็ดแปดนะครับ <coughs> หกเจ็ดแปด จะมาอีกหรือเปล่านะครับจะมาอีกหรือเปล่าสูตรนี้เดินตั้งแต่สองพฤษภาหลุดหนึ่งงวดนะครับวันที่สิบหกตุลาเดินต่อแล้วจะเดินต่อไหมหกเจ็ดแปด ชนตัวไหนครับชนเจ็ด ถ้าชนตัวไหนจะออกเด่นตัวนั้นตลอดนะครับชนตัวไหนจะออกเด่นตัวนั้นตลอดนะครับดูนี่ ดูงวดที่ออกสามเจ็ด เนี่ยนะ ให้ดู งวดที่ออกสามเจ็ด ชนสามเห็นไหมครับ นี่ ชนสามเห็นไหมครับงวดนี้ไม่ชนเพราะว่า งวดสูตรนี้ผิดนะครับมางวดที่ออกเจ็ดหนึ่งนะครับ ชนเจ็ดนะครับ งวดที่ออก อ่าเก้าสามห้าเห็นไหมครับ ไม่ชนอันนี้หนึ่งสองสามอันนี้เก้าห้านะครับประกบเลยนะครับ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเห็นไหมครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเป็นหกคู่นะครับ วันนี้ชนเจ็ดนะครับนี่เห็นไหมครับชนเจ็ด ก็ออกเจ็ดห้านะครับผม อันนี้ได้เก้ากับห้านะครับ อันนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ชนไม่ออกนะครับชนไม่ออกมีงวดนี้ที่ชนไม่ออกนะครับสองศูนย์นี้ก็ชนไม่ออกเหมือนกัน นี่แล้วก็มาเดินต่อครับนี่ชนหนึ่ง ออกหนึ่งนะครับ นี่ชนห้าเห็นไหมครับ นี่ชนอะไรเนี่ยหนึ่งเจ็ดชนหนึ่งเอ้ยไม่ชนนะครับชนห้าแต่ออกประกบนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดชนหนึ่งนะครับ ตัวนี้เจ็ด เก้าอันนี้หลักร้อยนะครับ ทีนี้นะครับความเป็นไปได้งวดนี้นะครับ ผมคิดว่าก็อาจจะเจ็ด นะครับ แต่สามศูนย์นี่มันชนนี่นะครับ ถ้าเอาง่ายๆเลยนะครับที่มันเดินดีเนี่ยถ้าสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มนี้นะครับนั่นก็กลุ่มนี้ กลุ่มนี้จะเดินดีกว่าชนเลขหนึ่งใช่ไหมครับ <coughs> พิกัดเลย <coughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะไม่ชอบเหมือนผมนะนะครับอาจจะไม่ชอบเหมือนผมถ้าอย่าถ้าไม่คิดอะไรมากก็แค่สี่คู่นะครับ นะครับ ลองดูนะครับลองดู เพราะว่ามันเด่นหนึ่งนะครับ มันเด่นหนึ่งจะมีตัวนี้ อ่ะนะครับ นี่ อ่านะครับ นี่ เพราะว่าผมจะหลักตัวนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าเจ็ดถ้าใครชอบเจ็ดก็สามเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับมีโอกาสออกสามเจ็ดเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้รองสุดท้ายเลยนะครับ สามเจ็ดก็มีโอกาสนะครับมาวงให้หน่อย แต่ไม่เด่นเท่าพวกที่แต้มสีนะครับ นี่จะประมาณนี้ สำหรับเลขดับนะฮะนะครับไม่ได้ลืมนะครับเลขดับมาดูซิ ครับใครชอบเลขดับนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ ผ่านๆได้นะครับสำหรับเลขดับ มีเข้ามีหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าถูกทุกงวดก็ไม่ใช่แล้วครับ สงสัยตัวเองและอะไรจะขนาดนั้นนะครับ <coughs> ดูเลขดับกันหน่อยนะครับ หลักสิบบนครับ หลักสิบบนนะครับเดินจริงนะครับใช้จริงเดินจริงนะครับ นี่ นะครับดับหลักสิบบนนะครับ นี่นะสี่ช่องเนี่ยหกสองศูนย์สี่นะครับงวดที่แล้วเข้าหมดนะครับดับอยู่หมดหกสองศูนย์สี่นะครับดับสิบบน นะครับ เรียบร้อยนะครับเหลือตัวเดียวครับผม เลขสามตัวเดียวนะครับ เลขสิบปักหลักไปที่เลขสาม ตัวเดียวนะครับตัวเดียว และไปชนกับเด่นตัวเดียวนี่ โอ้ตื่นเต้นเลยครับนี่ผมยังไม่ได้ประกบดูนะครับผมเพิ่งมาประกบในตอนที่ทำคลิปนี้นะครับหลักสิบใช่ไหมดูนี่นะครับ เห็นไหมเข้ากันเลยนะครับสี่สูตรชนที่เลขสามตัวเดียว อ่านะครับศูนย์ติดดับนะครับมาไม่มาผมไม่รู้นะครับมาไม่มาอันนี้ไม่รู้นะครับและสถิติของดับสูตรนี้เนี่ยยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ เนี่ย งวดนี้ดับศูนย์นะครับหลักสิบ เนี่ย หลักสิบนะครับ อืม มาดูหลักหน่วย นะครับหลักหน่วย หลักหน่วย ศูนย์ห้าสี่เก้านะครับไม่หลุดทั้งสาม สี่สูตรนะไม่เคยหลุดศูนย์ห้าสี่เก้านะครับศูนย์ห้าสี่เก้าใช้จริงเดินจริงนะครับสูตรนี้นะครับ หน้านี้ใช้จริงเดินจริงผมเอามาสรุปให้นะครับ ศูนย์สี่ห้าเก้านะครับดับศูนย์ชนกันเลยทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะครับนี่เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่มาก็คือน่าจะเยอะอยู่นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับไม่ชอบเลขดับผ่านได้นะครับ อ่าทีนี้มาดูนะครับดับสิบกับหลักหน่วยนะครับดับสิบหน่วยครับ ดับสิบหน่วย สูตรนี้นะครับนี่สองสูตรนี้นะนะครับนี่ สูตรนี้สองสูตรนี้ดับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ สูตรนี้นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่หลุดประมาณสามปีแล้วนะสูตรนี้ก็ประมาณสามปีแล้วนะครับดับสิบหน่วยยังไม่เคยหลุดอันนี้สูตรนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดนี้ได้ดับเจ็ดนะครับ สูตรนี้งวดนี้ได้ดับสองนะครับสองกับเจ็ดนะครับ นะครับสองค่อนข้างจะดับขาดเลยนะนะครับเพราะมันดับชนกันหลายสูตรนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับไม่ชอบก็ผ่านได้สำหรับดับหลักร้อยอะไรก็อันนี้นะครับถ้าดับหลักเจ็ดปุ๊บนะครับเหลือตัวเดียวนะครับนี่เหลือแค่นี้ เหลือสามหนึ่งกับ เหลือสามหนึ่งกับศูนย์หนึ่งนะครับเด่นสุดๆคือสามหนึ่งตัวเดียวโดดๆนะครับถ้าใครชอบเจ็ดก็ไม่ได้ว่ากันนะครับใครชอบเจ็ดก็ไม่ได้ว่ากันทีนี้มาเปิดดูตรงนี้ก่อนนะครับเปิดดูก่อน เด่นเมื่อกี้นะครับเด่นเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับเด่นเมื่อกี้ที่ให้ดู นี่ เห็นไหมครับที่ผมบอกเห็นไหม ผมบอกว่ามีโอกาสมานะครับ นี่ นำนำประกบกันนี่มีโอกาสมามากนะครับเพราะสามงวดย้อนหลังเนี่ยนำประกบกันมานี่มาเยอะเลยเนี่ยเนี่ยสี่งวดเนี่ย เนี่ยงวดที่ออกเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เจ็ดห้านี่นำประกบกันนะครับนี่ ประกบกันเห็นไหมครับ นี่หนึ่งเจ็ด นี่เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม งวดนี้มันหนึ่งสามมาทั้งมีทั้งสองสูตรนะครับมีทั้งสองสูตรมารอลุ้นกันมันเหลือแค่ตัวนี้นะครับเหลือแค่ตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับที่ผมยังไม่ได้ทำ ที่เป็น อ่านี่นะครับเหนือชุดนี้ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับนี่ ห้าตัวเนี่ยเป็นสูตรเด่นบน เด่นสองตัวบน นะครับนี่มันจะเด่นตัวไหนนะครับเพราะมันหลายสูตรผมก็เลยยังไม่ได้จับนำมาประกบในชุดนี้นะครับเดี๋ยวจะนำมาให้ทีหลังนะครับถ้าชนกันเลขสามตัวเดียวเหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมเลขสามตัวเดียวออกสามเจ็ดนะครับ ถ้ามันชนกันตัวไหนเราเอามาดูในหลักพวกนี้ได้นะครับแล้วก็จะมากลายเป็นพิกัดที่เด่นที่สุดนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ